ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวที่บอกหน่วยการวัดเป็นมาตรฐานนะคะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก การวัดความยาวและการวัดน้ำหนักกันนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เราจะทบทวนกันก่อนนะคะ เซนติเมตรค่ะนักเรียน เป็นหน่วยการวัดความยาวของสิ่งของขนาดเล็กนะคะ ที่มีความยาวไม่มากนะคะ ส่วนเมตรค่ะ เป็นหน่วยการวัดความยาวของสิ่งของที่มีความยาวมากขึ้นนะคะ ความยาว หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ มีความยาวเท่ากับกี่เมตรคะ หนึ่ง เมตรนะคะ เซนติเมตรค่ะนักเรียนย่อว่าอะไรคะ ก็คือ ซม จุดนะคะ ส่วนเมตรค่ะ เขียนย่อว่าอะไรเอ่ย ม จุดนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาเรียนเรื่องเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวที่บอกหน่วยการวัดเป็นมาตรฐานนะคะ อย่างแรกเลยค่ะนักเรียน ครูให้ภาพอะไรมาเอ่ย เด็กๆน่าจะมีกันทุกคนนะคะ ก็คือไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดของเรามีความยาวเท่าไหร่คะ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ ถ้าเป็นไม้บรรทัดอันเล็กล่ะ ก็จะประมาณ สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นไม้อะไรเอ่ย เป็นไม้เมตรนะคะ ไม้เมตรของเรามีความยาว หนึ่ง เมตรนะคะ หรือว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ ไม้บรรทัดกับไม้เมตรนะคะ ใช้วัดสิ่งของที่มีความยาวไม่มากนะคะ และมีลักษณะไม่โค้งงอนะคะ อันต่อไปเลยค่ะนักเรียน ภาพต่อไปนักเรียนเคยเห็นไหม อาจจะมีกันทุกบ้านนะคะ ก็คือสายวัดตัวนะคะ ก็คือวัดรอบเอว รอบอกของนักเรียนนะคะ สายวัดตัวมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ วัดได้ทั้งสิ่งของที่มีลักษณะตรงหรือว่าโค้งนะคะ เช่นการวัดความยาวรอบเอว เป็นภาพอะไรเอ่ย ก็คือตลับเมตรนะคะ นักเรียนเคยเห็นไหม ที่บ้านบางคนอาจจะมีนะคะ ตลับเมตรนะคะ ใช้สำหรับวัดสิ่งต่างๆนะคะ ที่มีความยาวมากๆนะคะ เช่น วัดความยาวและความกว้างของห้องนะคะ ต่อไปเลยค่ะ ให้นักเรียนวัดความยาว เราต้องใช้ปลายข้างหนึ่งของสิ่งของที่จะวัด อยู่ตรงจุดเริ่มต้นของเครื่องมือวัด แล้วอ่านค่าความยาวของสิ่งของนั้น ตรงปลายอีกข้างหนึ่งนะคะ ที่ครูให้มาคืออะไรคะ ก็คือช้อนตักไอศกรีมนะคะ ช้อนตักไอศกรีมยาวกี่เซนติเมตรเอ่ย ห้าเซนติเมตรนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ เป็นลูกอม ลูกอมยาวกี่เซนติเมตรคะ สี่เซนติเมตรนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ กระป๋องแป้งนะคะ สูงกี่เซนติเมตรคะ เจ็ดเซนติเมตรนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ถ้วยชา สูงกี่เซนติเมตรคะ สามเซนติเมตรนะคะ ข้อต่อไปเลย เป็นข้อสุดท้ายนะคะ สวนสาธารณะห่างจากสนามฟุตบอลกี่เมตรคะนักเรียน กี่เมตรเอ่ย เขาให้มาแล้ว ยี่สิบ เมตรนะคะ สนามฟุตบอลห่างจากสนามปิงปองกี่เมตรคะ แปด เมตรนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะเรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ชั่วโมงหน้าครูก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ